ครับผม เมื่อกี้นี่ยิงไปทีหนึ่งครับปลาช่อนนะครับ ไม่โดนฮะ เราซุ่มอีกสักครู่นะครับ ตามชมผลงานของคนโคพลัดถิ่นต่อนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ติดตามเลยครับ นะครับ กดกล้องนะครับนึกว่ากดกล้องนะครับ แม่เสียดาย ช็อตนี้ ไอโดครับไอโด ได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับใส่สวยเลยครับใส่สวยเลยครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะ เข้าอย่างนี้อยู่เลยครับไม่มีดิ้นเลยครับ ครับผมใส่สวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับ สวยๆอีกหนึ่งตัวครับ คนโคพลัดถิ่นครับผม เปิดกล้องไม่ทันนะครับปลามันขึ้นนะครับไอแรดครับไอแรด เปิดไม่ทันจริงๆนะครับ วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้วะ ทั้งวันเลย ไซส์สวยครับไซส์นี้ ได้แล้วครับ สิ่งที่รอนะ แรดครับแรดใจสวยนะฮะ ไซส์ในอยู่สองโลนะฮะไซส์สวยสองโลกว่านะครับ นี่นะฮะ และไซส์สวยเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ อย่าลืมติดตามคนโคพลัดถิ่นนะครับ และไซส์สวยนะครับ เก็บปลาก่อนครับ วันนี้ไม่รู้อะไรครับทั้งวันเลยครับ ทั้งวันจริงๆฮะ เรื่อง เปิด ปลามันขึ้นเร็วครับ ต้องรีบยิงช่วงนี้ รอ <laughs> จะเปิดกล้องเปิดไม่ทัน สักสักช็อตเลยครับวันนี้ ไม่รู้เป็นอะไร ครับผมแรดไซส์ใหญ่ๆนะฮะ ครับผมคนโคพลัดถิ่นนะครับ ก็ขอจบ คลิปยิงปลาปีนี้ เพียงแค่นี้นะครับ ติดตาม คลิปยิงปลาดีๆในปีหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะฮะ สิ้นปีครับ ปิดฉากด้วยผลงานอัน ก็เยอะอยู่ครับวันนี้ แต่เสียงเดียวครับไม่ได้ช็อตยิงนะครับวันนี้ สามสี่ตัวไม่ได้ช็อตยิงเลย น่าเสียดายครับปลามันขึ้นเร็วนะฮะ ขึ้นเร็วลงเร็ว ก็อย่างว่าแหละเนาะ ถ้า ได้ภาพก็ไม่ได้ปลานะฮะ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็ เลือกปลาไว้ก่อนนะฮะ ครับผม ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากติดตามคนโคพลัดถิ่น ฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ปีนี้ก็สิ้นปีแล้วนะฮะปีหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับดีครับผม